กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการในช่วงของ MOM Share ค่ะ ช่วงนี้เรานำเสนอเรื่องราวของ IT
ใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรับรองว่าทุกบ้านต้องมีพวกแท็บเล็ต
อืม แน่นอน
อุปกรณ์นะคะโทรศัพท์สมาร์ทโฟนยกเว้นบ้านน้องตุ๊ก
เว้นบ้านหนู งบหมดนะอยากมีนะแต่ไม่มีงบ
<laughs> ไม่บ้านนี้เขาไม่ให้ลูกเล่นพวกอุปกรณ์ไอที
ไม่แต่หนูว่าอยากเอามาดูหนังเกาหลีแต่ว่างบมันหมดจริง
<laughs> ไม่แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแม้แต่เด็กอนุบาลเองเนี่ยก็แบบว่าเล่นสมาร์ทโฟนเล่นพวกแท็บเล็ตแต่เราจะเล่นสิ่งเหล่านี้อย่างไรให้ลูกของเราเนี่ยได้เรื่องของการเรียนรู้
ๆจริง อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ไงว่าเราจะทำยังไงดีนะ
ค่ะ
ให้ลูกเนี่ยได้รับสิ่งดีๆ การเรียนรู้ดีๆ จากการใช้แท็บเล็ตนั่นเอง
ในวัยอนุบาล
ถูกต้องค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ไปดูกันค่ะ
Mom Share.
สวัสดีค่ะ ช่วง Mom Share IT วันนี้พบกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะ วันนี้จะนำสาระดีๆทางด้าน IT มาฝากคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ เรื่องราวของการใช้อุปกรณ์ gadget หรือว่าคอมพิวเตอร์ iPad โทรศัพท์มือถือนะคะ เด็กๆในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็จะมีโอกาสได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำกันค่ะว่าเหมาะสมกับเด็กพวกนี้หรือไม่นะคะ โดยเฉพาะเด็กวัยอนุบาล แล้วเราจะให้เขาเรียนรู้การใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้อย่างไรค่ะสำหรับการใช้เพื่อเกิดการเรียนรู้เนี่ยนะคะ เด็กอนุบาลเนี่ยจำเป็นจะต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เนื่องจากว่าเด็กในวัยอนุบาลเนี่ยนะคะ เขาจะไม่มีเรื่องของการคิดอย่างมีเหตุผล การยับยั้งชั่งใจนะคะ รวมไปถึงพัฒนาการของเขาค่ะ จึงจำเป็นจะต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด เด็กในวัย 3-6 ปีเนี่ยนะคะ เขามีโอกาสได้ใช้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมงต่อวันนะคะ และคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยควรจะพาเขาไปมีกิจกรรมนอกบ้านค่ะ เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ในโลกของเทคโนโลยี แล้วก็ได้เรียนรู้ในโลกจริง ๆ ด้วยนะคะ การเรียนรู้เนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ แต่ว่าถ้าเด็กในวัยอนุบาลนั้น คุณพ่อคุณแม่ควรจะดูแลเขาอย่างใกล้ชิดค่ะ การเรียนรู้ในเรื่องราวของ IT เนี่ยนะคะ จะมีมาแนะนำเรื่อยๆในโอกาสหน้านะคะ ส่วนวันนี้ Mom Share IT หมดเวลาลงแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่าแพ้ IT วันนี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Mom Share.
เห็นไหมคะ
สำคัญเพราะอย่างที่พี่น้องออนบอกว่าบ้านนี้ไม่ให้เล่นแต่ภูมิแพ้นี่หนูเห็นสไลด์กันเพลินเลยขนาดว่าไม่ค่อยเล่นเด็กมันก็ไว
ถูกต้อง คือเขาเรียกว่าเด็ก Generation Alpha ไงที่อาจารย์เคยบอกไว้
อ๋อ
คุณหมอเคยบอกไว้ไงว่าคือ
ใช่ หมอเดล
มันจะแบบว่ามันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ
อืม
เพราะว่าเด็กมีการเรียนรู้แล้วก็เห็นคนรอบๆด้วยมันก็เลยเป็นการแบบฝึกไปโดยอัตโนมัติเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอ่ะคลิปเด็กวันนี้ถ้าวันไหนเบื่อลูกมาเป็นลูกสาวดิฉันได้มาเป็นลูกดิฉันได้เพราะว่าคลิปชื่อว่าหนูพูดเก่งนะ
ค่ะทำไมอ่ะ หนูพูดเก่งอ้าวแล้วจะพูดทันแม่ตุ๊กเหรอ
แย่งกันพูดเหมือนหนูก็เก๋ไงเวลาเจอกันแย่งกันพูดไปดูกันว่าพูดเก่งขนาดไหนหนูพูดเก่งนะค่ะ
แยกกันพูด <laughs> เชิญค่ะ
Mom Share.
ฟาด ผัด ฟัก เช้าฟาดผัดฟัก <laughs> เออเย็น ฟาด ฟัก ผัด เย็นฟาดฟักผัด <laughs> เอาไป ไปแล้วเหรอ
Mom Share.
ใช่แล้วคุณพ่อพูดเก่งสุด
อะฮะ คุณพ่อพูดเก่งลูกก็พูดผิดตลอดเลยแล้วพ่อขำขำแบบว่าขำออกนอกหน้ามาก
พ่อมีความสุขมากเนี่ยลูกตัวเองทำอะไรมันก็นั่งขำเนาะ
เนาะรับเสื้อไปจากทางรายการค่ะ
ค่ะรวมถึงคุณผู้ชมนะคะที่มีคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้แบ่งปันแชร์ความน่ารักกันเข้ามาค่ะที่ Facebook ของเรา MOM CLUB นะคะแล้วถ้าคัดเลือกได้ออกอากาศได้เสื้อไปด้วย
ใช่
ได้โชว์ลูกด้วยเห็นไหมคะเพราะคลิปของคุณมีอันเดียวในโลกนะคะ
ถูกต้อง ใช่แล้ว
เมื่อกี้ลืมบอกว่าระหว่างนี้เรามีเวลารับสายด้วย 022488251 นะคะมาแซวคุณพ่อท่านเมื่อกี้ต่อ
ใช่ค่ะ โทรมาแชร์ มาแชร์ไงว่าเตรียมอาหารเช้าให้ลูกอะไรยังไงบ้างมีเมนูไหนเมนูเด็ดแล้วก็สามารถแบบว่าทำได้อย่างรวดเร็วก็แชร์กันได้
จริงๆ เพราะว่าทุกวันนี้พูดจริงๆนะสำหรับตุ๊กแต่พี่ออนเขาจะมีหลากหลายมีทั้งอัดกลางมีทั้งภาคเหนือไงของตุ๊กเนี่ยบางทีเมนูตันเหมือนกันบางทีวนยังไม่ครบ5วันเลยวันศุกร์เริ่มวนไปเมนูวันจันทร์แล้วเพราะฉะนั้นใครมีเมนูแชร์เข้ามาใน
อา นะ อืม
Facebook ของเราก็ได้นะคะรวมถึงโทรมาแชร์ตอนนี้เลย
ใช่ ใช่แล้วค่ะอะ
022488251 ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีโทรศัพท์เข้ามาแต่เราประชาสัมพันธ์ก่อนละกันรายการเรานอกจากจะสด9โมงถึง10โมงแล้วนะคะวันพุธถึงวันศุกร์คุณผู้ชมสามารถชมรีรันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะในเวลา3ทุ่มถึง4ทุ่มนั่นเอง
ค่ะ อ๋อเปลี่ยนจาก1ทุ่มเป็น3ทุ่มนะ
ใช่
เจอกัน9โมงเช้าเจออีกทีก็เลข9เหมือนเดิมไง3 ทุ่ม
ถูกต้อง
นี่คือวิธีจำต้องจำกันเลยทีเดียว
ค่ะ จำกันเลยทีเดียว
แล้วก็เปลี่ยนเวลา9โมงเช้ามาเกือบเดือนแล้วนะคะต้องดูนะคะนี่ออกจากบ้านตั้งตี
จ้ะ
5เลยนะต้องดูนะไม่ดูงอนนะคะมีโกรธกัน
<chuckles> อาใช่ มีโกรธกันเลยเหรอ
แล้วบอกไปเลยว่าถ้าไม่ดูเนี่ยคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเพราะรายการเราเป็นรายการระดับประเทศในทำไมไม่เอาทำหน้ากันนะคะ
ถูกต้อง เรารณรงค์ไม่เรารณรงค์ให้เป็นคุณแม่ที่มีคุณภาพไงเป็นคุณแม่ที่จะต้องดูแลใส่ใจลูกนั่นเองนะคะอืม
ค่ะ ค่ะ สำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะเจอกับตุ๊กกับน้องอน้องแอมนะคะเราจะมีคุณแม่แขกรับเชิญของเราชื่อคุณแม่นินิวพี่ออนคนนี้แอบสะท้อนตัวเองเล็กน้อยเป็นคุณแม่ทฤษฎีเป๊ะ
น้องแอม อืม อืม
ตอนท้องนี่อ่านหนังสือเป็นตำราเป็นเล่มๆ
ค่ะ
ทฤษฎีบอกได้เลยว่าแทบจะท่องหนังสือได้แต่กลายเป็นว่าคลอดมาตุ๊กก็เป็นกลายเป็นว่าทฤษฎีเหล่านั้นไม่ได้เลี้ยงลูกได้เต็มๆนะ
โอ้โฮ อา
ภาคปฏิบัติหรือสนามจริงแอบทดสอบเราอีกทีเหมือนกันค่ะ
สำคัญกว่าถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยเรื่องราวดีๆมีมาแชร์กันแน่นอนนะคะพรุ่งนี้พี่ออนไลน์1วันนะไปไหว้ครูที่เชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ ฝากไหว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
พี่ต้องไหว้หนูด้วยนะไปทั้งทีแล้วเนี่ยตั๋วเครื่องบินใบเดียวไหว้ให้น้องด้วย
ค่ะ <chuckles> ไหว้ให้น้องด้วยมีสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่ชื่ออะไรคะ
วิมลวันค่ะ
คุณแม่วิมลวานโทรจากจังหวัดอะไรคะ
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการคุณแม่มีแชร์เมนูสำหรับอาหารเช้าให้ลูกไหมคะ
อาหารเช้าก็ผัดผักอะค่ะแล้วก็แกงจืด
โอ้
โอ้ดีดีครบ5หมู่
ก็ ผักมีให้เลือกหลายอย่างค่ะก็สลับสลับไปแต่ละวัน
ใช่ ดีดีทานง่ายเตรียมง่าย
แล้วก็มี ไข่มีโยเกิร์ตม
โอี้
ผลไม้ค่ะ
โอ้โหกินเยอะพอๆกับบ้านคุณนะคะ
โอ้เตรียมแบบว่าครบ5หมู่เลยจริงๆนะผักผลไม้โปรตีนคาร์โบไฮเดรต
โยเกิร์ตนมโอ้โห
นมโอ้โหครบมากแล้วอย่างนี้แสดงว่า คุณแม่เนี่ยตื่นมาเตรียมตั้งแต่กี่โมงคะ
6:30ค่ะ
โอ้ ตื่นมาตั้งแต่6:30แสดงว่าโรงเรียนใกล้บ้าน
บ้านอยู่อ๋อเขาอยู่ชานเมือง
โรงเรียนใกล้บ้านค่ะ
ไม่ติดมาก
ค่ะ
ไม่ติดมาก
แล้วตื่นมาทำอาหารเช้าไปส่งลูกแล้วดูรายการเราทันไหมคะ
ทันค่ะ
แน
โอ้โห่
เก่งมากเป็น
ขอบคุณมาก
คุณแม่ยุคใหม่สมบูรณ์แบบเห็นไหม
ก็นี่ไงไปส่งลูกแล้วมาทำรายการไงก็ต้องทันไง
พอกันใช่ใช่ใช่
<laughs> คุณแม่ยุคใหม่
เตรียมอาหารได้สามีเรียบร้อย
เป็นคุณแม่ยุคใหม่นะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ยุคใหม่ก็ต้องชมรายการ
ค่ะ
MOM CLUB ด้วยแล้วก็เป็นแฟนรายการตลอดไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
เข้าไปไลค์ Facebook Fanpage ของเราหรือยังเอ่ยคะ MOM CLUB นะคะเรียนเชิญ จะได้ดู
ค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลในนั้นได้และอัปเดตเราก็จะเป็นคุณแม่ที่ทันสมัยขึ้นเก่งขึ้นในเวลาเท่าเดิม
ได้ ถูกต้อง หรือว่ามีเรื่องราวดีๆมาแชร์หรือว่าอยากจะถามก็สามารถเข้ามาในแฟนเพจของเราได้นะคะ
นี่บอกสมุทรปราการดิฉันภาพขึ้นมาภาพแรกคือช้างสามเสียนเลยนะใช่ไหมคุณแม่อยู่แถวนั้นไหมคะ หลุดแล้ว
หลุดแล้วขอบพระคุณมากๆค่ะ
แหมชวนคุยนอกเรื่องคุณแม่หลุดไปเลย
<laughs> ขอบพระคุณมากๆค่ะเอาเป็นว่า
ได้เสื้อด้วยนะได้เสื้อไปด้วยค่ะคุณแม่
ใช่ได้เสื้อจากทางรายการด้วยวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะคะแต่เราจะกลับมาพบกันใหม่เป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9 น.ถึง 10 น.ทางช่อง
ค่ะ
MCOT Family 14 และสามารถชมรีรันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะวันพุธถึงวันศุกร์ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนั่นเองค่ะ
ค่ะ พรุ่งนี้กลับมาเจอกัน 9 โมงเช้าวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ